สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้คำสั่งนะครับ Compare Body นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครใช้ NX เวอร์ชันสมัยก่อนเนี่ยนะครับตั้งแต่ NX หนึ่งแปดเก้าเก้า นะครับลงไป นะครับก็จะมีคำสั่งที่ชื่อว่านะครับ Model Compare นะครับ Model Compare ซึ่งคำสั่ง Model Compare เนี่ยนะครับมันก็เป็นการ compare ระหว่าง Component A กับ Component B นะครับหรือ part ที่เป็น Revision A กับ Revision B นะครับ ซึ่งตัวคำสั่งตัวนี้นะครับหน้าตาจะโบราณนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น to be retired ตั้งแต่เวอร์ชันนะครับหนึ่งเก้าสองหกนะฮะเป็นต้นไปนะครับจนกระทั่งเวอร์ชันนี้ สองพันเจ็ด นะครับก็เป็น to, to be retired อยู่ นะครับก็ยังสามารถดึงเข้ามาใช้ได้โดยการ search จาก Command Finder นะครับแล้วก็เลือกคำสั่งนะฮะแล้วก็ นะครับเข้ามาใช้งานนะฮะ คราวนี้นะครับถ้าเกิดในเวอร์ชันใหม่ๆ อย่างเช่นตอนนี้นะครับผมมี part ที่เป็นนะครับ revision หนึ่ง กับ revision สอง นะครับ ซึ่ง revision หนึ่งเนี่ยนะครับมีการแก้ part ในบางจุดเรียบร้อยละ นะครับใน revision สอง เองเนี่ยนะครับก็มีแก้เพิ่มเติมอีกนะครับทำ draft เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วเราต้องการจะเช็คว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันจริงๆเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็ใช้คำสั่งนะฮะตัวนี้ นะครับตัว model compare นะครับ model compare ไอ้โทษที compare body นะฮะ compare body นะครับ อ่า compare body นะครับปุ๊บนะครับคำสั่งนี้ค่อนข้างจะใช้ง่ายเพราะว่านะครับถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับคำสั่งเดิมนะฮะสมัยก่อนที่เป็น model compare เนี่ย option เยอะมากนะฮะ คำสั่งนี้ง่ายๆเลยก็คือนะครับเลือก part หนึ่งก่อนแล้วก็ไปนะครับเลือก part ที่ต้องการเปรียบเทียบด้วย นะครับ ถ้าเกิดในเวอร์ชันใหม่ๆเราสามารถเปิดเป็นแบบ multi window ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครเปิดอยู่แค่ window เดียวอ่าแบบนี้ นะครับตอนใช้งานใช้ยังไงนะครับผมเลือก part ที่เป็นนะครับ revision หนึ่งก่อน ต่อมาผมมา active ตรงนี้นะครับผมก็คลิกมาตรงนี้เลย นะครับแล้วผมก็ไปเลือก part ที่เป็น revision สองนะครับผมเปิดโชว์ part revision สองอยู่ นะครับเลือกปุ๊บ นะครับต่อมานะครับก็คือนะฮะสิ่งที่เราต้องการนะครับจะ compare หรือนะครับอ่า face หรือว่าพวก distance นะครับ อ่า โอเคต่อมานะครับผมก็เลือก compare นะครับพอเราเลือก compare ปุ๊บนะครับตัวซอฟต์แวร์จะทำการนะครับ merge นะครับสองไฟล์เนี้ยนะครับรวมกัน นะครับแล้วก็นะครับตัว NX เองเนี่ยก็จะใช้ option ซี ทู นะครับโชว์ให้เราเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นว่า นะครับถ้าเกิดเป็น part นะครับที่เป็นหนึ่งกับสองเนี่ยนะครับตอนซูมก็สังเกตนะจะซูมเหมือนกัน นะครับผมโฟกัสมาที่จุดนี้ก่อนเลยนะครับถ้าเกิดเป็น revision หนึ่งเนี่ยนะครับตรงจุดสีแดงนี่คือ bend นะครับสีเขียวนี่คือเป็นนะครับเป็น chamfer นะครับสีเขียวคือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใน part ที่เปรียบเทียบ นะครับแล้วก็สีแดงคือสิ่งที่มันหายไปนะครับเมื่อเปรียบเทียบหนึ่งกับสอง อ่า ต่อมานะครับบริเวณตรงจุดนี้ นะครับบริเวณตรงจุดนี้ นะครับน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะก็คือในส่วนของสีเหลืองเนี่ยก็คือ change นะครับจากจุดเดิมเนี่ยนะครับซึ่งของเดิม original เนี่ยมันก็คงไม่ไฮไลท์อะไร นะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ซึ่งตรงนี้ผมจะต้องมาช่วยดูบน part ที่ combine กันละ นะครับ ถ้าเกิดผมซูมดูดีๆนะครับตัวชิ้นสีเหลืองเนี่ยก็คือชิ้นที่เป็น revision สองเนี่ยก็คือ มันถูกปรับ draft angle ใหม่นะครับปรับ draft angle เพิ่มขึ้นใหม่ นะครับโอเคนะครับอันนี้ผมเช็คนะฮะเข้าใจละ ต่อมานะครับผมก็ทำการซูมนะฮะกลับมาเช็คตรงบริเวณตรงนี้อีก นะครับ สิ่งที่นะครับตัวซอฟต์แวร์มันไฮไลท์ก็คือแถวแถว bend นะครับผมก็เลยลองซูมมาดูตรง bend นะครับเราก็จะเคลียร์กันมากขึ้นว่าตรง bend เนี่ยของเดิมนะครับเป็นแบบนี้นะครับของใหม่นี่นะครับตัดแบบนะครับ เหลี่ยมฉากเลยนะฮะของเดิมนี้มันเกิดขึ้นจาก bend sequence เนาะ bend ก่อน bend หลัง นะครับจุดนี้ก็เช่นกันนะฮะก็นะครับ bend ก่อน bend หลังก็ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันเช่นกันนะฮะ หรือถ้าเกิดจะดูภาพรวมนะครับบนตัวนะฮะ ที่เป็น หน้าที่เป็น combine ระหว่าง part หนึ่ง part สองเนี่ยนะครับก็จะมองเห็นมากขึ้นนะฮะ อ่านะครับคำสั่งนี้นะครับก็ค่อนข้างจะช่วยนะครับในการทำงานได้ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะประหยัดเวลาลงไปเยอะนะครับในการ compare นะครับอ่านะครับลองไปใช้งานกันดูครับคำสั่งนี้